สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็ พามาเก็บพริกอีกแล้วนะคะ พริก โซนนี้นะคะ พี่น้องจ้า ต้นเตี้ยๆก็ยังมีลูกนะ แต่เราก็เก็บมันบ่อยแล้วนะโซนนี้นะคะ ค่ะพี่น้อง เราก็เก็บพริกแดงไปนะคะ ที่มันสุกแล้วนะ่ะ เราเก็บไปแล้วนะคะ พี่น้องจ้า แต่จะให้ดูที่มันยังไม่สุกเนาะ มันสวยเหมือนดอกไม้เลยนะคะ พี่น้อง โซนนี้ไม่ค่อยจะมาถ่ายให้พี่น้องดูเนาะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายทำให้ดู คลิปโซนนี้ของเรา เราก็ปลูกกระหล่ำปีเหมือนกันนะคะ โซนนี้ ปลูกกระหล่ำปีในป่าพริกเนาะ มันก็สวยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ กระหล่ำปีในป่า พริกของเรา สวยๆนะคะ สวยมากๆเลยเหมือนดอกไม้ แล้วก็ลมเย็นๆด้วยนะคะ วันนี้พี่น้อง กูรูก็เก็บพริกที่มันสุกแล้วเนาะ นี่กำลังจะมีลูกออกลูกนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สวยสวยนะคะ พามาเก็บพริกที่ ป่ากระหล่ำปีเนาะ นี่ค่ะ กระหล่ำปีของเรา มันก็ดกอยู่นะคะ พริกของกูรู กูรูไม่มีเวลาที่จะมาเด็ดใบข้างล่างมันออกเนาะ ก็เลยปล่อยทิ้งอย่างนี้แหละค่ะ แต่มันก็ยังดกนะคะ พี่น้องจ๋า ค่ะ โซนนี้ไม่ค่อยได้ มาถ่ายทำคลิปเท่าไหร่ ไม่ได้มาเลยก็ว่างั้นแหละ นี่ค่ะพริกของเรา สวยๆนะคะ พี่น้อง ขนุนนะคะ อยู่ตรงนั้น กูรูก็เอาไปแกงสองสามลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวพาชมก่อน ต้นเล็กๆ ต้นเท่าแขน แต่ได้กินตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ นี่ค่ะ กูรูตัดไปแกงหลายลูกแล้วนะคะ ค่ะ มันก็มีลูกให้ ข้างบนนั้นก็มีนะคะ ข้างในนั้นก็มีนะคะ น้อยหนา ยังมีเลยนะคะ เราตัดตอนกิ่งมันแล้ว แต่มันก็มี ลูกให้เราเห็นอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า น้อยหนาหน้าแล้งเนาะ นี่ค่ะ น้อยหนาหน้าแล้งก็ยังมีเลย <laughs> อันนั้นมะยงชิดเนาะ มันร่วงมากเลยค่ะ ร่วงเกือบจะหมดต้น เกือบหมดเลยละค่ะ แต่มันก็เหลืออยู่แค่นั้นเนาะ พริกสวยๆเป็นพวงเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะพี่น้อง บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ